มิจฉาชีพดูดเงินเราจากทางไหนได้บ้าง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ ช่องทางที่หนึ่งนะครับคลาสสิกตลอดกาลก็คือการส่ง เอส เอ็ม เอส มา แล้วก็แนบลิงก์บางอย่างมานะครับ แล้วข้อความที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นข้อความที่ประมาณว่าโชคดีได้ของรางวัลอะไรบางอย่างนะครับ หรือไม่ก็ไปทำเรื่องร้ายแรงผิดมหันต์แล้วก็ให้เราลงทะเบียนเพื่อรับรางวัล หรือว่ากดลิงก์เพื่อยืนยันความถูกต้องยืนยันความบริสุทธิ์ใจอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นลิงก์ที่มากับ เอส เอ็ม เอส นะครับตีเป็นมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับไม่ต้องกดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ทางที่สองไลน์ปลอมของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ในที่นี้หมายถึงอาจจะเป็นตำรวจหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆก็ได้นะครับคือเขาไม่มีนโยบายที่จะมาแอดไลน์ทีละคนนะครับแล้วก็ส่งมาหาเราว่าคุณค้างนู่นคุณทำผิดกระทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ส่งลิงก์มาแล้วก็ให้เรากดลิงก์เพื่อยืนยันตัวตนหรือว่าลงทะเบียนทำอะไรบางอย่างหรือให้เราโหลดแอปเพื่อเข้ามาตรวจสอบเครื่องของเราอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทำมาในลักษณะนี้ก็ให้คิดไว้เสมอว่ามิจฉาชีพแน่นอนทางที่สามแอปดูดเงินอันนี้แสบสุดเลยเมื่อมันหลอกเราได้แล้วเนี่ยมันจะให้เราโหลดแอปตามที่มันบอกนะครับเราเคยคงได้ยินข่าวกันนะครับว่าอยู่ดีเครื่องมันติดเองแล้วก็กดเล่นเองนี่แหละครับคือการถูกรีโมทหรือถูกควบคุมจากระยะไกลสังเกตไหมครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพวกมิจฉาชีพเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดูดเงินของเราได้เองถ้าเราไม่เปิดประตูต้อนรับมันการเปิดประตูต้อนรับในที่นี้ก็หมายถึงการกดลิงก์นะครับหรือว่าทำตามคำสั่งอะไรบางอย่างที่เขาชักจูงเราอย่างเช่นเรากดลิงก์นะครับตามที่เขาส่งมาหรือเราเดินออกไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็กดตามที่เขาบอกเพราะฉะนั้นเวลาเอ่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเราให้เอะใจไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมฝากแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยแล้วก็ใครเจอมิจฉาชีพแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับยังไงผมฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า